เอาครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับ
ตั้งแต่จังหวะนี้ครับคัมพีเปิดเข้ากลางแล้วมงลูกนี้แม่เช็ดเสาออกไปนิดเดียวครับ เติมขึ้นมาได้ลุ้นเลยครับชางซุนวอน
ไกลแล้วนะครับ ดูครับคัมพีหยอดลึกเข้ามาแล้ว มาได้มงคนเดียวเลยครับชางซังวอน โอ้โห
ต้องดูด้านหลังประตูครับเนี่ย
เนี่ยครับ คือแกไปเบียด ทาง วอเตอร์ได้นะครับชิงจังหวะเหลี่ยมก่อน
ได้ครั้งหนึ่งทางกลับขวา กระชากมาเองลูกนี้แล้วเปิดเลียดชาร์จจ่อๆคูซี่รับแล้วก็ซ้ำเข้าไปครับเรียบร้อยแต่ว่า โอ้ตัวซ้ำอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า
โอ้โหแม่เสียง นกเววุฒิสินี่ ขึ้นเกมกันมาสวยเลยนะครับต้องชมโดยเฉพาะทวินอุดสมบัติครับ ยืนตำแหน่งดีแล้วนะครับอลงกรณ์ก็เสริมมาดีครับดูกันอีกครั้งครับนี่ลุยเองเลยนะครับ สุดท้าย โอ้
นี่แหละมาล้ำจังหวะนี่แหละฮะ
ถือว่าล้ำครับ ใช่ครับ
เปิดอีกแล้วครับไดกิฮิกุชิพุ่งมงออกมาชุติพันธ์ ตั้งเข้าไปอีกทีหนึ่งนารากรได้ยิงด้วยซ้ายไม่ผ่านคุชิแบนนาร์ด
โอ้โหนารากรนี่ยิงดีแล้วนะครับ ดูครับทวินเบิ้ลให้แล้วยิงโอ้ย
โอ้ย ฉลับด้วยนะฮะเตะมุมครับจังหวะนี้ สักลินเปิดเข้ากลางมาแล้วมงข้ามคานออกไปครับแม
นักเตะญี่ปุ่นอย่างมิชิทากะไปยืนเนี่ย
่
ดูแล้วนี่ถือว่า แรงกว่าเดิมครับ
เอาครับลูกนี้จ่อเสาสองไม่ได้ช้าดีครับเทอรี่ โดนล้มตัวสกัดไว้ได้มีพื้นที่มีเวลาแกสตันจี้ใส่ทางฝั่งของชุติพันธ์แกสตันโอ้สุดท้าย
ต่อครับ
จะกลับเข้ากลางครับโดนตัดไปแล้วยิงไกลลูกนี้เข้ามือคูซี่ครับ
โอ้โห
เอาครับขึ้นมาน่ากลัวจังหวะนี้ทางขวาณัฐชัย โอ้ย กลายเป็นว่าเตะจุดพลุออกไปเลยครับแม่ไม่ได้ลุ้นครับจังหวะสุดท้าย โอ้มีเสียงพลุจริงๆทางฝั่งของปรมัตถ์ อีกครั้งหนึ่งปรมัตถ์ควงเข้ามาแล้วยิงทันทีลูกนี้ต้องทุบทิ้งออกไปครับคูซิแบนาร์ด
โอ้โหดูกันอีกครั้งครับสอดมาไม่ล้ำครับ และดูครับยิงซ้ายโอ้โห แม่ทิศทางนี่จะเข้าสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับแต่ว่า เบอร์หนานี่แกปัดไปได้ครับ
อธิคุณ สักกลินยกลูกนี้บาโบมาร์คแลนดี้ดีดแล้วซ้ำอีกทีชนคานครับโอ้โห แม่ไม่ได้เอาโชคมาด้วย
โอ้เหลือเชื่อครับจังหวะนี้ โล่งๆแล้วครับบาโบทางแล้วนะครับประพัฒน์ยศไกรไม่ล้ำครับบาโบสอดขึ้นมาดูครับยันจังหวะแรกปัดแล้วโอ้โห
เข้า
บาบูนี่แกเสียดายเลยครับแฟนบอลก็เสียดายครับดูกันอีกครั้งครับ เนี่ยครับปัดแล้วไปเข้าทางมงโอ้โห จริงๆจังหวะนี้เนี่ยทาง นพรัตน์เองรวมถึงมิชิทากะเองก็ได้จะใช้สายตาช่วยกันเซฟแล้วครับ
บอลขึ้นมาทางซ้ายปรมัตถ์ ชิง 1-2 กับเพื่อนปรมัตถ์ เปิดโด่งมาเสาไกลแล้วชาร์จข้ามคานี่ครับโอ้โห กดไม่ลงครับนรกรคณา
พยายามกดให้เข้ากรอบนะครับดูครับเปิดดีครับ ปรมัตถ์แล้ว จังหวะนี้ยิงยากครับนรากร พยายามโถมเข้ามาให้เข้ากลางแต่ว่ายิงแรงไปหน่อย
เอาครับไทยฮอนด้าไม่ได้สมุทรสงครามลุ้นบ้างยิงยัดเข้ามาผ่านเสาไกลออกไป โอ้ใกล้เคียงเหมือนกันครับณัฐชัยศรีสุวรรณ
นาทีต่อนาทีเลยครับดูกันอีกครั้งครับ เทียรี่ออกมาณัฐชัยกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับยัดไปแล้ว ดูครับแฟนบอลมาทู
โอ้แล้ว เทอรี่ ตวัดโด่งขึ้นหน้ามาบาโบบางไรดีเก็บบอลได้เอาหนีโอ้ยกอดเลย โอ้ลูกนี้แม่แทบจะรวมไปคนเดียวกัน
ทีมเนี่ย ได้ประโยชน์ด้วยครับโอ้โหนี่คือหรือว่าถ้าปล่อยให้ไปเนี่ยบาโบ้เนี่ยแกกระชากเข้ากรอบแน่ครับแล้วดูครับ
โอ้ 1 2 3โดดนะ เป็นการฟาวที่แอบน่ารักนิดนึง
ครับ นี่ครับถือว่าคุ้มนะครับฟาวนี่เป็นใบเหลืองที่คุ้มเลยนะครับแบบนี้
ครับปรวัตร แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ เป็นอันว่าเกมนี้ครับสมุทรสงครามครับ แบ่งแต้มกับไทยฮอนด้าไปแบบสนุกเลยครับ เสมอกันไป0-0ครับไม่มีประตูเกิดขึ้นครับ